ชีวิตธรรมะคิงดอม
นะครับตรงนี้ก็คือเป็นตัวปราสาทแม่บุญตะวันตก ปราสาทที่ อยู่กลางทะเลสาบนะ
นี่ไงน้ำตกนี่น้ำตกอะไร
ถ้าจะมาเที่ยวปราสาทแม่บุญตะวันตกก็ ต้องมานั่งเรือ นะครับนั่งเรือล่องมาที่เกาะกลางน้ำ
โอ้ยจะซื้อเหรอแต่เราไม่มี
แล้วไม่มีตังค์เล็กตังค์ย่อยอ่ะ
ที่นี่ก็หลงเหลือแต่ร่องรอยเลยนะฮะ
ไม่โอ้20 บาท
10 บาท
10 บาท
10 บาท 10 บาท $1
อันนี้ก็คือเกาะกลางน้ำนะครับ ถ้ามาล่องบารายตะวันตกก็ลองหาโอกาสมา ชมบรรยากาศ เกาะกลางน้ำแล้วก็มีปราสาทแม่บุญตะวันตก อยู่บนเกาะด้วย สำหรับลวดลายต่างๆนะครับศิลปะต่างๆที่นี่ก็ได้ชำรุดผุพังไปเกือบหมดนะครับ แต่ว่ามันมีร่องรอยทาง ประวัติศาสตร์อะไรต่างๆ ให้ได้เห็นกันอยู่
เมืองไทย
ครับ
นี่บอกอย่าพูดนี่ถามอีกนะ
ไม่พูดแล้ว
ไม่บอกไม่พูดนี่บอกไม่พูดนี่เป็นคนถามเองเลย ก็แถวนี้มันก็ไม่มีวัดอื่นมันก็มีวัดนี้
ครับ
ตกใจ
หมดความสำคัญ พอหมดความสำคัญแล้วปล่อยแบบอย่างนี้แหละ
เพราะคนไม่มา
ครับ
แต่คนที่เขาขุดนี่ก็เก่งมาก
ตอนแรก กะว่าจะไปโอลด์มาร์เก็ตก่อน แต่กลัวจะ
คนมันจะเยอะใช่ไหม